ครับสวัสดีครับเรามาพบกับลุงบอยนิสสันเอสเคชัวบางบัวทองนะครับอ่ะวันนี้ลุงบอยก็จะพาคุณลูกค้ามาดูเจ้ากระบะทำเงินครับ Nissan Navara SL นะครับสีดำนะครับราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับมาวันนี้กับเจอลุงบอย ก็ต้องมีโปรสวยๆดุๆมาให้ลูกค้าครับลูกค้าใช้ตังค์เพียง 9,990 บาทนะครับจัดไปเลยครับเต็มคันแบบนี้นะครับอ่ะมาดูกันว่าลุงบอยแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างและที่ยังไม่ได้แถมให้บ้างนะครับมา ดูกันครับมาพร้อมนี่ครับล้อแม็กลุงบอยก็จะแถมให้คุณลูกค้านะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับสีดำเงานะครับลูกค้าไม่พอใจลายนี้หรือว่าอยากได้ลายไหน บอกลุงบอยมาลุงบอยจัดเต็มให้นะครับ มาครับ มาไม่พอครับนี่ ข้างในรถนะครับเดี๋ยวให้น้องถ่ายข้างในนะครับ ข้างในนั้นลุงบอยก็มีนี่ครับหน้าจอให้คุณลูกค้าครับเป็นหน้าจอใหญ่มากครับ10 นิ้วเลยครับเห็นแบบ ลุงบอยบอกได้คำเดียวว่า จัดแบบจุกๆนะครับมาครับ ลุงบอยแถมให้หมดนะครับ โปรเพียง 9,999 บาทนะครับ มาดูรอบคันนะครับ อันนี้ลุงบอยก็จะแถมให้กันชนท้ายครับลุงบอยยังไม่ได้ใส่ให้ครับลุงบอยจัดเต็มครับ มาพร้อมกระบะไลเนอร์นะครับกระบะไลเนอร์คันนี้ ลุงบอยก็ใส่ให้ทุกคันให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เจอคลิปของลุงบอยก็จัดเต็มให้ครับมาเดี๋ยวให้น้องถ่ายข้างๆนะครับ ย้ำนะครับโปรนี้โปรเพียง 9,999 บาทครับจัดเต็มนะครับมาพร้อมกับกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับแถมด้วยฟิล์มครับฟิล์มของเราก็จะเป็นฟิล์มไฮคูลเซรามิกอย่างดีนะครับเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้นะครับ ย้ำนะครับโปรเพียง 9,999 บาทนะครับได้ทั้งล้อแม็กจัดเต็มนะครับได้ทั้งลายอยากได้แบบไหนโทรหาลุงบอยมานะครับลุงบอยจัดเต็มให้นะครับ นี่ครับ ย้ำครับราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับโปรเพียง 9,999 บาทยาวไปเลย7 ปีนะครับใครเห็นคลิปของลุงบอยแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงบอยนิสสันเอสเคชัวร์บางบัวทองนะครับก่อนจากกันนะครับก็เช่นเคยครับที่ไหนมีลูกค้าที่นั่นมีลุงบอยสวัสดีครับ แวะสวัสดีครับลืมบอกครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภาคเหนืออีสานใต้บอกลุงบอยนะครับลุงบอยส่งรถฟรีให้คุณลูกค้าทุกภาคนะครับลุงบอยไปหมดนะครับ จองกายกันก็เช่นเคยครับที่ไหนมีลูกค้าที่นั่นมีลุงบอยนะครับสวัสดีครับ